สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่นแบบ Survivor นะครับ ผมเคยชาติแบบครีเอทีฟเยอะแต่ผมจะเล่นแบบ Survivor นะครับ เดี๋ยวผมต้องรอเวลาเข้าครับ นั่นก็ดีดนิ้วเลยแล้วกันนะ ก็เข้ามาแล้วนะครับทุกคน มีขวานด้วย มีอะไรบ้าง มีขวาน มีไม้สติดแล้วก็มีไม้ครับทุกคน ไม้เหรอ มาทำตกครับดีไหม ทุกคน เฮ้ยเจอบ้าน บ้านวิลเลจเจอด้วยครับแต่เป็นหมู่บ้านล้าน ว้าวได้ต้นไผ่ด้วย บุกดีทุกคน บดเลยเลยนะ ต้นนี้เก็บไว้ก่อน จะได้แบบทำฟา infinity ได้ แบบ บูดไว้ก่อนจะไม่ ซอมบี้วิลเลจเจอเลย เนี่ยทุกคน แล้วก็ตอนนี้ โอเคเราขอนมปังครับทำไมซอมบี้มันไม่ตี ซอมบี้ทำไมไม่ตีเราไม่ดูนะครับทุกคน เนี่ย เหมือนแบบเคยเป็นวิลเลจเจอมาก่อนหรือมั้ง ถึงไม่ค่อยได้ตีเรานะครับทุกคน นี่ดีโอ้ยหมู่บ้านนี้มีของดีเยอะอยู่นะ แต่ก็มีแค่ชุดเกาะไม้ ทุกคน ก็มีแค่ชุดเกาะไม้แต่ผมร้อน ชุดหมู่บ้านหมดเดี๋ยวผมดีดนิ้วเลยนะทุกคนผมก็มาไกลใช้ได้แล้วผมตรวจชุดบ้านแล้วแต่นี่ผมยังขุดไม่ได้ปะทุกคน ปิดเอ็ดไม้ขุดได้ปะ มันจะได้ เฮ้ยยังแมงมุมที่ได้สุโขดาบมา ไม่นั้นช่วยเลยทุกคน เรียบร้อยได้แล้ว แต่ผมมาชานบ้านของผมนะ เฮ้ยยังแมงมุมมันกวนประสาททุกคน เรามีนี่แหละ อีกแล้วเหรอ ไอ้เจ้าซอมบี้นี่เหรอ อู้มีต้นไม้ปลูกมีต้นไม้แบบชนิดดีด้วยทุกคน ทดเหรอ ดียิ่งกว่าเดิม เดี๋ยวผมจะอยู่ในนี้ในคืนนี้นะ ทุกคน เลยนะทุกคน ผมมาดีดนิ้วตอนไปกลางคืนเลยนะครับทุกคน ผมไปก่อนตอนกลางคืนเลยนะผมมาดีดนี้แล้วนะ บายก็มาถึงแล้วครับทุกคนตอนกลางคืนน่ากลัวมาก ผมว่าผมมันปิดนี่แหละ ตอนนี้ปิดรอบๆหมดเลย ทุกคน ไอ้ซอมบี้ตัวนี้มันก็น่ารำคาญ คนผมนอนแล้ว ต้องคืนแล้ว ทำไมผมถึงรอตอนกลางคืนมันไม่ได้ช่วยเลยนี่ อ๋อ ก็รอข้าวตูมันทุกคน ผมว่ารอข้าวโตนะ กว่าข้าวโตนาน น่าจะนาน เดี๋ยวผมรอนะดิดนิ้วเลยนะ ข้าวก็โตแล้วนะครับทุกคนนี่นะ นี่นี่โตด้วย จะเก็บข้าวมาปลูกก่อนทุกคน นี่ที่ปลูกถั่วเกนตัวนี้แล้วกัน นะทุกคน ผมเอาข้าวมาปลูกก่อน ถ้าทุบแล้วไม่ปลูกคืนนี่คนเปื่อน เดี๋ยวผมขับจอบเพื่อเหยียบทุกคน ตอนนี้น่าเป็นที่ปลูกข้าวได้ดี ลืมเลยตอนผมเซ็ต ชุดบ้านมันมีชุดเกาะเหล็กให้ด้วยผมเลยเอามาใส่ทุกคน อืม โอ้มีชีได้อีก ดีจังหมู่บ้านนี้ อืม แล้วพวกนี้ทำไมเราไม่เขียนเรียบไปหมด ก็ได้ได้เข้าเยอะๆ เรียบเลย อืม ก็น่าเรียบแล้วนะ พวกนี้อย่าเพิ่งกดเลยกัน ยังไม่กดคน แบบว่า พูดไปก่อนเยอะๆแล้วค่อยทุบทุบเลยก็ได้นะ เพราะมันปวดเยอะแล้ว นี่ น่าจะได้ข้าวเยอะนะ ก็ผมมีสิบสี่อันอยู่แล้วจริงๆ ผมขอแค่นี้พอนะครับทุกคน บ๊ายบาย เดี๋ยวค่อยไปคลิปที่สองเลย บ๊ายบายทุกคน ก็ได้ข้าวมาแล้วนะ แล้วผมจะอยู่ในนี้นะครับทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับทุกคน บาย